สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ เช้าวันจันทร์ที่
ครับพ่อ
14 มีนาคม 2565 นะครับเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับโรงเรียนบางโรงก็อาจจะอยู่ในระหว่างการสรุปผลการเรียนนะครับนะอาจจะรวบรวมคะแนนหรืออาจจะสอบปลายภาคนะครับก็เป็นบริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับเพราะว่าการเรียนในภาคเรียนนี้นะครับก็จะมีปัญหาเนื่องจากว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของการติดเชื้อไวรัส <coughs> โคโรนานะครับหรือโควิด -19 นี้นะครับก็สร้างปัญหาให้กับโรงเรียนมากพอสมควรนะครับ เช้าวันนี้นะครับ 14 มีนาคมมาฟังข่าวส่วนกลางก่อนกันแล้วกันนะครับโดยทางสพฐนะครับโดยท่านเทิดชาติชัยพงศ์นะครับผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 11 มีนาคม 2565 นะครับถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตทั่วประเทศนะครับก็เรื่องของ การใช้อัตราว่างข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจากผลการเกษียณอายุราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2564 ที่เหลือจากการบรรจุและแต่งตั้งนักศึกษาทุนโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นปีการศึกษา 2564 นะครับรายละเอียดสาระสำคัญก็คือว่าหลังจากที่เราได้เมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2564 นะครับเรามีอัตราว่างจากการเกษียณอายุราชการ 5,041 อัตรานะครับในการที่จะรองรับการบรรจุและแต่งตั้งนักศึกษาทุนดังกล่าวนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้ทางเขตพื้นที่นั้นก็ทำการบรรจุ และก็แต่งตั้งนักศึกษาทุนตามโครงการนะครับซึ่งแต่ละโครงการที่ทำแผนไว้หรือบางทุนนะครับก็นักศึกษาบางท่านก็สละสิทธิ์นะครับทางสพฐ.ก็บอกว่าหลังจากที่บรรจุแต่งตั้งเสร็จเรียบร้อยถ้ามีอัตราหรือตำแหน่งว่างนะครับก็ขอให้นำอัตราที่เหลือจากการบรรจุนักศึกษาทุนโครงการดังกล่าวนะครับ สรรหาบรรจุและแต่งตั้งได้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่รอขึ้นบัญชีไว้นะครับก็จะอาจจะได้บรรจุหลังจากที่บรรจุนักศึกษาทุนโครงการดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับพูดถึงเรื่องของการบรรจุแต่งตั้งแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 11 12 13 มีนาคมที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับโดยท่านรองศึกษาธิการจังหวัดท่านและก็ท่านชัยยศท่านผอ.ทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับก็เป็น เจ้าภาพในการที่จะจัดสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับโดยสอบภาคคอนะครับที่สนามสอบโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับซึ่งก็มีลูกหลานเราได้สอบภาคคอภาคกนะและภาคขอผ่านนะข้อเขียนมาเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสอบในภาคคอก็คือสอบสัมภาษณ์และทดสอบความสามารถในการปฏิบัติการสอนนะครับทดสอบในการสอนให้คณะกรรมการได้นะพิจารณาคัดเลือกนะครับปรากฏว่ามีทั้งหมดนะครับ 23 วิชาเอกนะครับและก็ มีผู้สอบผ่านได้ทั้งหมด 22 วิชาเอกส่วนวิชาเอกประถมศึกษาและการประถมศึกษา นะครับไม่มีคนสอบผ่านข้อเขียนเลยก็น่าเสียดายนะครับเพราะนั้นก็มีที่จะเข้าสอบภาคคอของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนมเรานะครับก็จำนวน 538 คนนะครับซึ่งทางคณะ กรรมการอำนวยการก็ได้จัดตั้งทีมที่จะทำการสอบสัมภาษณ์นะครับโดยคณะกรรมการประเมินนั้นมีคณะละ 5 คนนะครับรวมแล้วก็ทั้งหมด 35 คณะนะครับที่เข้ารับการประเมินนะครับนักศึกษานักผู้ที่สอบผ่านในครั้งนี้นะครับซึ่งสมพงษ์อุมวันก็มีโอกาสได้เข้าไปเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับก็อยู่ในทีมของท่านผู้อำนวยการธีรพงศ์วีระชานนท์สมพงษ์อุมวันท่านอนิวัฒน์นะครับเดชศรศึกษานิเทศจากสปป.นครพนมเขต1และก็ท่านผู้อำนวยการสุรชัยสุทธิอาจและก็ ท่านคุณครูคนเก่งนะภาษาไทยจากโรงเรียนบ้านสำราญครับคุณครูยุทธนารัตโนอันนี้เป็นทีมที่ให้สัมภาษณ์ในวิชาเอกนะครับเอกอะไรก็คงไม่ต้องพูดหรอกเนาะส่วนนั้นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ทัศนาประสานตรีนะครับอันนี้จากมหาวิทยาลัยนครพนมเลยนะครับก็มาเป็นคณะกรรมการประเมินสัมภาษณ์ในครั้งนี้ด้วยก็เหมือนกับว่าเป็นการมาติดตามดูผลผลิตจากมหาวิทยาลัยนครพนมด้วยก็ขอขอบคุณทุกท่านกันและกันนะครับเสร็จละเรียบร้อยแล้วลูกหลานก็รอรับฟัง ข่าวดีก็แล้วกันนะครับ ทางน้องสมฤทัยนะจากสกสคนครพนมนะครับแจ้งข่าวมาบอกว่าทางท่านปริญญาธรเสนาผู้อำนวยการสำนักงานสกสคนครพนมก็บอกว่าตามที่ทางสกสคนครพนมร่วมกับโรงพยาบาลธีรวัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์จะทำการตรวจสุขภาพดวงตาเพื่อคัดกรองต้อกระจกให้กับข้าราชการและประชาชนทั่วไปในวันพุธที่ 16 มีนาคมนั้นนะครับเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลธีรวัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็มี ปัญหานิดหน่อยก็ขอเลื่อนการบริการตรวจสุขภาพดวงตานั้นออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเพราะนั้นก็แจ้งข่าวไปถึงทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่ลงทะเบียนเพื่อที่จะคัดกรองว่าเลื่อนออกไปแล้วอย่างไม่มีกำหนดนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับ5 นาทีสำหรับเพื่อนครูขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการสุคนอ้วนแก้วแล้วก็คุณครูกันนิกาอ้วนแก้วนะครับที่ได้ แต่งมงคลสมรสให้กับบุตรสาวครับ นางสาวนีรชาอ้วนแก้วสมรสกับเจ้าบ่าวรูปหล่อครับจากสุพรรณบุรีนายชินวิทย์สุนทรวิภาคเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันครับวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน5นาทีสำหรับเพื่อนครูเช้าวันจันทร์ นะครับวันที่14มีนาคม 2565 นะครับก็ยินดีกับคุณพี่เติงนะครับท่านผอ.เติงสุคนด้วนแก้วเนาะได้ลูกเขยได้ลูกเขย นะครับเห็นภาพท่านผอ.ชัดชัยจันทไรท่านสมพงษ์อุมะวันนะครับไปตุ้มไปโฮมเนาะ เชิญมาก็ต้องไปงานสีชมพูเนาะแล้วก็ทราบว่ามีงานดีอีกหลายงานนะครับใช่ไหมท่านผอ.สุริยาวะชมเนี่ยทางนาว่าเนาะ อีกหลายๆงานอ้าวนะครับยินดีกับลูกหลานทุกผู้ทุกคนก็แล้วกัน อย่างไรก็แล้วแต่นะครับวันอย่างที่ท่านสมพงษ์พูดนั่นแหละศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีการ สอบครูผู้ช่วยนะครับเจริญพรคำจารย์ก็อยู่ในทีมของท่านดร.หงสาวงจำปาใช่ไหม ท่านดร.หงสาท่านคุณพี่ทองเปลี่ยน คุณครูเหรียญทองนะครับแล้วก็คุณครูจากขามเปี้ยเนาะมาเป็นคณะกรรมการร่วมกันโอ้ยเห็นลูกหลานสุดยอดสุดยอดจริงๆแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยเนาะ สุดยอดสุดยอด ขอชื่นชมแล้วก็ลุ้นคิดว่าน่าจะมาก่อนวันที่25นะ วันที่25จะมีการประกาศผลนี่โอ้ยผมคิดว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่งก็ สัปดาห์หน้าก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่าใครเป็นใครเนาะ อ้าวมาดูดวงชะตาราศีรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับสำหรับ ปฏิทินโหราศาสตร์ไทยปีพุทธศักราช 2565 ของท่านพันเอกสุชาติสุภประเสริฐ วันนี้นะครับอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:26 น.ตกเวลา 18:28 น.นะครับเที่ยงจริงจะตรงกับเวลา 12.27 นาทีนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 ปีฉลูจศ1383คศ2022นะครับ14 มีนาคม ห้ามประกอบการมงคลในมื้อนี้ ดาวจันทร์เกาะราชาฤกษ์และโคจรเข้าเกาะ สมโนฤกษ์เวลา 23:38 น.วันนี้ห้ามตั้งศาลพระภูมิดาวอาทิตย์ ยกเข้าราศีมีนเวลา 1:38 น.คืนวันนี้ หลักครูห้ามประกอบการมงคลทุกชนิด เป็นรอบวันที่เริ่มเปิดงานการจราจรคับคั่ง ต่างคนต่างรีบเพื่อให้ทันเวลา พอถึงยังไม่หายเหนื่อยก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชน ก็ควรรักษาอารมณ์ให้ดี การบริการที่ดีเป็นหัวใจของการปฏิบัติงานขององค์กร ซึ่งเดือนนี้เป็นรอบเดือนที่การงานจะมีความวุ่นวายมาก งานเก่าก็ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ดันมีงานใหม่สั่งการเข้ามาเพิ่มอีก จึงต้องประคับประคองตนเองให้ดีเพราะเป็นช่วง <coughs> ขออภัยนะครับ เพราะเป็นช่วงที่มีความกดดันสูงนะครับข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ทุกวันก็จะบอกว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพียงแต่เราต้องตั้งมั่น ว่าจะผ่านพ้นมัน ไปให้ได้นะครับอ้าวดูไว้ก็ไม่เสียหายนะครับข้อคิดจากหนังสือดีๆนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยทีมงานประชาสัมพันธ์นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับที่ทำการจะที่ทำการก็ได้นะครับทาง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับตั้งอยู่เติ้นเทิดนะครับอยู่ทาง ทหารเรือใช่ไหมทหารเรือ นะครับ บนถนน นะครับทางเข้าไปพี่แหละนะครับจากศรีสงครามท่าอุเทนนะครับสามารถที่จะ กู้หลายอย่างนะครับกู้อุปโภคบริโภคกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกู้สามัญ นะครับคนที่จะ60ปีนี่ก็โอ้นะฮะก็มีของดีได้นี่มีของดีมีเงินขวัญถุงให้ใช่ไหม มากกว่า10ปีขึ้นไปถ้าเกษียณอายุก็จะได้เงินขวัญถุง 10,000 บาทเอาไปแจ้ง นะครับท่านที่จะครบ60ปีท่านที่เป็นสมาชิก นะครับเป็นสมาชิกแล้วก็โอ้ได้หลายอย่างใช่ไหมบิ๊กบอสบุญธรรมสิทธิภานี่ทำทุกวัน จะเอาเงินมาแต่ไส <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมบิ๊กฉัตรชัย <laughs> ทำแล้วทำอีก <laughs> เงินเบิดบุยากบิ๊กบอสเนี่ย อ้าวยังไงก็ นะครับพอได้เป็นสหกรณ์แล้วก็จะมีเงินออมรายเดือนมีเงินปันผลจากหุ้นมีเงินเฉลี่ยคืนโอ้ยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นของดีที่เราอยากจะแจ้ง นะครับในช่วงนี้โรงเรียนของเราก็น่าจะเป็น สัปดาห์สุดท้ายนะครับสำหรับการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนที่ยังเปิดออนไซต์นะครับหลายโรงเรียนก็เท่าที่ดูใน Facebook ใน LINE บางโรงเรียนก็มีการผูกข้อต่อแขน ลูกๆนักเรียนแล้วเนาะ นะครับเพราะว่า ปีการศึกษา <coughs> ก็จะผ่านพ้นไป ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและเยาวชน ที่มีอายุไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์ร่วมประกวดตราสัญลักษณ์วันเด็กแห่งชาติ ปี 2566 โลโก้วันเด็กแห่งชาติปี 2566 ชิงเงินรางวัลรวม 75,000 บาทนะครับชนะเลิศ 1 รางวัล 35,000 บาทโอ้บ่ได้น้อยเด้นี่ รางวัลรองชนะเลิศระดับประถม 10,000 บาท มัธยมปวช 10,000 บาท อุดมศึกษาปวส 10,000 บาทเยาวชนทั่วไป 10,000 บาทโอ้รางวัลเยอะเลยนะนี่ นะครับรางวัลเยอะรางวัลเยอะรางวัลเยอะ นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับก็หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่หลายพื้นที่ นะครับมีการระบาดอย่างต่อเนื่องเลยเอาอาการนะครับทาง สื่อออนไลน์เขาก็แจ้งมาบอกว่าอาการคล้ายแต่ไม่เหมือน อาการคล้ายแต่ไม่เหมือน ภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้อากาศนี่ก็จมูกอักเสบภูมิแพ้จะมีอาการทางจมูกเด่นกว่า มีการคัดจมูกน้ำมูกไหลคันตาจาม บางครั้งจมูกได้กลิ่นน้อยลงอาจมีโรคหรือหืดร่วมด้วย มักมีอาการไม่เกิน1วันอาการเป็นๆหายๆ อาจมีผื่นแพ้ผิวหนังร่วมด้วยนะครับต้องพิจารณาปัจจัยเสี่ยง เช่นมาจากพื้นที่เสี่ยงในช่วง14วันก่อนมีอาการ หรือมีคนใกล้ชิดมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่อันนี้คือภูมิแพ้อากาศ ส่วนโควิด -19 19 นะโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 นี่ก็จะมีอาการทางเดินหายใจส่วนล่างเด่นกว่า เช่นมีการคัดจมูกมีไข้มีไอน้ำมูกไหลบางครั้ง จมูกได้กลิ่นน้อยหรือไม่ได้กลิ่นเจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ เนื่องจากปอดอักเสบปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียหนาวสั่น ปวดศีรษะท้องเสียบางคนอาจไม่มีอาการนี่ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เป็นอย่างไรเนาะ เอาละครับเมื่อคืนนี้เป็นยังไงผลฟุตบอลเนาะผลฟุตบอลนะครับทั้งวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมี ฟุตบอล นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟุตบอลยุโรปนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้เนาะปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับ นักเตะที่ทำประตูมากที่สุดในโลกนะครับในโลกเลยนะนี่ ในโลกเลยนะครับ อันดับหนึ่งก็คือคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหผู้ทำแฮตทริกเมื่อกี้นี่3ประตู807ประตู โยเซฟมิคราน805โรมาริโอ772ลิโอเมสซี่759ประตูเปเล่757เฟเรนปุสกัต746เกรตมุลเลอร์734เฟรนเดร็กซ์576อูเวอร์ซิเลอร์575แล้วก็ตูริโอมาราวินยา575ประตู นะครับนี่เขาก็รวบรวมมานะครับรวบรวมมาเมื่อคืนนี้ก็มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผล นะครับก็มีหลายคู่นะครับเมื่อคืนนี้ก็หลับๆตื่นๆดูนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่นอนเลยนะครับเมื่อคืนนี้ก็เชลซีชนะนิวคาสเซิล 1-0 เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะแอสตันวิลล่า 2-1 เอเวอร์ตันแพ้ วูฟแฮมตัน 0-1 ลีดยูไนเต็ดชนะนอริชซิตี้ 2-1 เซาท์ แฮมตัน นะครับแพ้วัตฟอร์ด 1-2 อาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 นะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ที่โอ้โหได้ดูได้ชมเมื่อคืนนี้นะครับ แม่นะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็น เป็นแบดมินตันนะครับเยอรมันโอเพ่นนะครับ แม่คนไทยเรากุลวุฒินี่พังอาจแชมป์เลยชนะลุกยาเซน2เกมรวดนะครับอันนี้คือประเภทชายเดี่ยวนะนอกจากนั้นก็มีประเภทคู่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับตอนนี้นี่โอ้โหเนาะ อันดับหนึ่งของโลกเป็นใครไปไม่ได้ก็คือใครครับ ก็คือคนบ้านเราเด้นี่อุดรธานีใช่ไหม อุดรธานีไร้เทียมทานจริงๆเลยเป็นแชมป์แรกของปีด้วย นะครับก็คือบาสปอปอนะครับปราบคู่จีนแบบเหนือชั้นผงาดคว้าแชมป์แบดเยอรมันโอเพ่นชูถ้วยแรกของปีสมราคาคู่มือหนึ่งของโลกโอ้ยคู่นี้นี่ได้มีโอกาสชมเต็มๆเลยนะบาสปอปอนะครับคว้าแชมป์ศึกขนไก่เยอรมนีโอเพ่น นะครับโอ้นะก็ คนไทยเรานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันเนาะ นะครับถ้าได้ชมได้ ตั้งใจฝึกซ้อมจริงๆนี่ นะฮะ เอามาด้าน เพื่อนพ้องน้องพี่ส่งมาทางไลน์เนาะนี่เนี่ยโอ้ท่าน หลวงตาชื่นหลวงตาชื่นตอนนี้ถึงไหนแล้วท่านผอ.สมพันธ์ดวงงาม นะครับ ท่านตอนนี้ท่านถึงธาตุพนมได้ธาตุพนมละ เมื่อวานนี้ก็ผ่านไปทางอำเภอนาแกวัดธาตุศรีคูน นะครับหลายท่านก็ได้ทำบุญตักบาตรเนาะหลวงตาชื่นแต่ว่าเช้านี้นี่ ถึงวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม อ้าวนะครับนี่เขาเรียกว่าเทวดาโปรดนะครับเดินอย่างเดียวหลวงตาชื่น นะครับเดินอย่างเดียวเนาะ เดินโปรดพุทธศาสนิกชนเรา นะครับ ข่าวจากแวดวงสื่อออนไลน์นะครับเดิมที นะครับเดิมที นี่การเดินทางจากคุนหมิง ไปเวียงจันทร์ ทางบกนะครับใช้เวลา2วัน แต่ใช้เวลาเพียง3ชั่วโมงด้วยรถไฟจีนลาวเห็นไหม รถไฟจีนลาวมาแล้วตอนนี้นี่ นะครับ รวดเร็วยิ่งขึ้นมาที่กรุงเทพธุรกิจนะครับกรุงเทพธุรกิจบอกว่าการตลาดขับเคลื่อนด้วยข้อมูลทางรอดของธุรกิจจีน กรุงเทพธุรกิจพาดข่าววันเดียวรถแมพ ดาวสู่ Net Zero สหรัฐ EU จีนรุกคุมสิ่งแวดล้อมพาณิชย์แนะ BCG ทางรอดส่งออก เปิด15เส้นทางสายมูมาแรงเที่ยวไปมูไปเสริมดวงชีวิตรุ่ง มนรักทักษิณสู้มนเขม็นซุปเปอร์พลังดูดแดนอีสาน กฟผ.เปิดลงทะเบียนล้างแอร์ฟรี นะครับ18 เมษายน นะครับมาที่ Workpoint Today Workpoint Today อำนาจอยู่ในมือประชาชน คนเกาหลีเลือกฝ่ายค้าน ฟิลิปปินส์อินโดเกิดแผ่นดินไหวไล่เลี่ยกันช่วงเช้ามืดวันนี้ล่าสุด ยกเลิกเตือนสึนามิแล้ว นะครับวันนี้ครบ1ปีนะครับครบ1ปีสรยุทธ์ออกจากเรือนจำคดีไร่ส้ม นะครับเมื่อวันที่14มีนาคมปีพุทธศักราช2564นะครับตอนนี้มาจัดรายการแล้วใช่ไหม มาจัดรายการแล้วสลับสรยุทธ์นะครับในเรื่องเล่าเช้านี้โอ้สไตล์การพูดน่าติดตามน่าชม เขาเรียกว่าถ้าใครติดตามรายการเรื่องเล่าเช้านี้แหละประเด็นสรุปอะไรต่างๆนี่สรยุทธ์เอามาเล่าให้ฟังหมดเลยเนาะ เอาน้ำมันเทียบราคาน้ำมันครบ1ปีใช่ไหมวันนี้สรยุทธ์ ทอมเบรดี้เปลี่ยนใจประกาศลงเล่นต่อฤดูกาลหน้า หลังประกาศ retire ได้ไม่กี่สัปดาห์ สั่งปลดถอดยศ3ทหารในพระองค์สอบสวนเมากร่างใส่ประชาชน เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแนะแม่พี่ยื่นร้องชันสูตรศพแตงโมได้ทันที ราคาน้ำมันเบนซินในประเทศอาเซียนนะครับอันดับหนึ่งคือสิงคโปร์ 73.49 ลาว 48.20 ฟิลิปปินส์ 41.06 เวียดนาม 38.34 ไทย 37.75 กัมพูชา 37.73 เมียนมา 36.23 อินโดนีเซีย 32.95 มาเลเซีย 15.99 บรูไน 12.73 นะครับมันถูกมันผิดเป็นโควิดหรือไม่แยกอาการได้นะครับไม่ต้องตื่นตระหนก นะครับแยกได้เลยนะครับภูมิแพ้นี่ภูมิแพ้ก็จะเป็นพวกจาม น้ำตาไหลคันตาคันคัดจมูกมีน้ำมูกไหลอาจเกิดผื่นแพ้ต่างๆได้อันนี้คือภูมิแพ้ โรคหวัดก็คือคัดจมูก น้ำมูกไหลลักษณะใส ไอมีเสมหะจามเจ็บคอเสียงแหบ อาจจะมีไข้ต่ำๆปวดศีรษะเล็กน้อยไข้หวัดใหญ่ก็จะมีไข้สูงติดกันหลายวันปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไอแห้งๆจามเจ็บคอ บางครั้งก็มีน้ำมูก ส่วนโควิด -19 นะครับก็จะรู้สึกเมื่อยล้า ไอแห้งๆหายใจได้ลำบาก บางครั้งอาจมีอาการเจ็บคอนี่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับเขาก็เรียบเรียงมา เอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับก็คงจะได้ต่อเติมท่านผอ.สมพงษ์นะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ที่เป็น FC ติดตามนะครับได้มีข้อมูลข่าวสาร นะครับในการที่จะได้ พัฒนาตัวเองเป็นที่สุดเอาวันนี้ข้อคิดจาก คุณพี่สมยศนะครับบอกว่ามหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ไม่เคยสู้รบกับใครแต่สามารถทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญได้ทั่วโลกยอมแพ้ได้ มีแค่คนเดียวก็คือคิงภูมิพลรัชกาลที่ 9 ของเรา อดีตที่ไม่ดีลืมไปทำวันใหม่ให้ดีที่สุดขอให้เป็นคนดีนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภา วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ